เล่นอย่างนี้มันต้องเล่นให้มันก่อนนะวกกลับมาสวยเรียบร้อยแล้ว วกกลับ สวยนี่มา double touch หนีมาเข้าในเลย แต่ตอนนี้ไม่เสมอแน่นอนหลบไปก่อนหนึ่งตัว มาดิ เข้ามาครับมาเลย มาเลยพลิกรอยิงอีกดอกเป็นไงวานวิทเอา วานวิท ถ่วงหรืออะไรเนี่ย มา ต่อบอลกันซะ เน้นบุกเน้นบุกแล้วมาดิเข้าปวดก็ double touch หายไปอีกตัวโอ้โหสวยได้อยู่มามามา ร้านรับเติมเกม eFootball สองพันยี่สิบสี่ และเกมอื่นๆอีกมากมาย คุ้มกว่าเติมเอง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอแนะนำร้าน OverTopup มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะ ราคาถูกสะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้านเปิดมาอย่างยาวนาน ใครสนใจอย่าลืมเติมผ่าน OverTopup นะครับผม สี่สองสองสองเหมือนเดิมเขาแผนโอ้มีด็อกบาร์นะเปิดบอลก่อนนะสวยครับ เนย์มาร์ก็เลี้ยงพาไปไปไม่ได้วกกลับมา รอวกมาอีกสวยงาม วกกลับวกกลับโอ้โห <laughs> โดนเบียด ยังได้อยู่นะ ติด ถอยเลย ถอยยาวๆแล้วมีตัวเปิด ลุยฟิโก้ด้วยนะ สวยงาม ต้องระวังเขาเปิดมงนะมีตัวเปิดดีซะด้วยโอ้โหไปไม่รอด ไว้ไงเมสซี่ จะเลี้ยงตัดมาหรือจะเปิดนี่ ขอก่อนวกมาครับเนย์มาพาบอลไป double touch หนีก่อน ได้อีกตัว double touch อีกตัวหนึงสวย ได้ มาเราแทงหลุดไหมหลุด วกกลับมาสวยโอ้โห ไม่ได้ รอเลย จะขึ้นดีหนึ่ง เล่นอย่างนี้มันต้องเล่นให้มันก่อนนะวกกลับมาสวยเรียบร้อยแล้ว วกกลับ สวยเนี่ยมา double touch หนีมาเข้าในเลย โอ้โห ไม่ได้ นึกว่าจะเปิดได้มงแล้วนะแต่เปิดไม่ได้เลยเลยดอกตะกี้มาโอ้โห มีเยอะนะเอาสวยงาม เข้าไปใหม่เนมาเนมาเอาใหม่ครับผมไป ไปกันต่อ วินิสุดแซงเรียบร้อยแทงเข้าใน วอลวกกลับ double touch ติด เยอะเกิน บังไว้สวย ได้ไหมไม่ได้แล้ว โอ้โห สวยงามครับผม เมสซี่เราเข้ากลางก่อน ส่งเข้ากลาง อือเขา เขาเข้าพวดเขาเข้าไวเลยนะแบบได้บอลปุ๊บ ถึงตัวเราเลยอะ แบบนี้แบบอื เล่นยากละ มาดิ หลุดแล้วนะ วิ่งแข่งไว้ครับ โอ้โห เปิดมา นอกบาร์ไม่ได้มง ไป อย่าติด อือหือเขาได้อีกดอก ว่ายังไง ระวังเขาเปิดไว้ดีๆนะ วิ่งประกบคู่ไว้ เรียบร้อยสวยนี่ วันบิทเราเร็วนะ ไม่มีวันบิทนี่ลำบาก แทงได้ไหม เมสซี่เจ โอ้โห อุ้ย เขาก็มีวันบิท วางไว้ สวย ตอนนี้ก็ ต้องระวังเขาเปิดนะ ด็อกบาร์ยิ่งมงโกงๆด้วยนะ ไม่ได้นะ ดอกนี้สวยงาม มงสวย เอาหนีมา ไปกันต่อครับ โอ้โห มาไม่ได้ วางไว้เลย เน้นเปิดอย่างเดียวนะ เห็นไหม ออกข้างเน้นเปิดอย่างเดียวเลย ตรงนี้ ต้อง ระวังนะ จังหวะไม่ควรได้ก็ได้นะ แต่ตอนนี้มา เดี๋ยวมา อย่าหมดเวลา โอ้โห เฮ้ย มันหมดเวลาก่อน สาวว่าจะหาจังหวะยิงให้ได้นะ จะหาจังหวะ เข้าไปให้ได้อะ โอ้แต่เนย์มาร์ยังเลี้ยงได้นะ ไม่น่าจะเอาออก ไปที่กองหน้าก่อนดีกว่า เน้น มา ไม่ได้เอาตัวนี้ลงนานแล้วนะ ไม่ค่อยชอบสไตล์เท่าไหร่ ชอบกองหน้าที่แบบพาบอลไปได้หน่อยนะ อันนี้คือวิ่งหลบอะไรไม่ได้เลยต้องรอจังหวะยิง โดนแล้วโมดิกซะด้วย เมสซี่ โอ้ย สวยงาม ดูเขาเปลี่ยนตัวโมดิกมาก็ เอาไว้มาเปิดเหมือนกันนะ ส่งดี เลี้ยงคองบอลดี เรียบร้อยเนี่ย เมสซี่ รอเปิดหรือจะตัด โอ้โห เปิดอย่างเดียวเลย โอ้โห นี่ไง จนได้ ด็อกบาร์ <laughs> มาเต้นโยกโยกอยู่นี่ นี่ไงเห็นไหมจังหวะ จังหวะจะมาก็มานะ หนึ่งศูนย์ โดนด็อกบาร์แล้ว อ้าว ได้บอลปุ๊บเขาก็เข้าถึงตัวเราปั๊บเลย ยากนะ ต้องเน้นต่อบอลจังหวะเดียว แต่ก็อยากเลี้ยงนะ แต่ดูก่อน น่าจะ พอไปได้ ไปได้อยู่ ปุ๊บมา ไม่ได้อีก <coughs> ว่ายังไง วานวิทเอา วานวิท ทวงหรืออะไรเนี่ย มา ต่อบอลกันซะ บางกลางไม่รอด มาเลย เรียบร้อยเป็นของเราทีเนี้ย ไปครับ แหวกได้บอลสวย วกกลับมาก่อน วกมาได้สองตัว ไม่ได้แล้ว ได้อยู่ สวย เมสซี่เจ พาบอลไป ไปหนึ่งตัวก่อน รอให้เมสซี่ เมสซี่ ดับเบิลทัช เมสซี่ปั่น โอ้โห ไม่ใช่ปั่น อือหือ ไม่ได้ เรียก ผิดเรียกถูกแล้วนะ จังหวะตะกี้เมสซี่ถ้าได้ยิงนะ ไม่เป็นไรไปต่อเมสซี่ มาดิครับมาดิ เน้นบุกเน้นบุกแล้วมาดิเข้าพวยก็ double touch หายไปอีกตัวโอ้โหสวยได้อยู่มา มามา ต้องโดนนะเปลี่ยนมาก็ได้ยิงเลย อืมเนย์มาร์ เหลืออีกตัวจะได้ยิงอยู่แล้ว ตัวหนึ่งหลบไม่ได้นะ มาดิหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ ถ่วงเวลาเราไม่ได้แล้วนะ ยังไงก็เสมอ แต่ตอนนี้ไม่เสมอแน่นอนหลบไปก่อนหนึ่งตัว มาดิ เข้ามาครับมาเลย มาเลยพลิกรอยิงอีกดอกเลยโอ้โหติดเมสซี่ส่งกลับมา โอ้โหไม่ได้ซ้ำ มาดิ ต่อบอลเอาเรียบร้อยเราจะเน้นบุกให้มัน เข้าเนื้อเข้าน้ำ มาหลุดแล้ว เอาเนย์มาโอ้โหคิดเลย double touch ปั่นโอ้โห โอ้โหไม่ได้ยิง โอ้เขาเอาโกมา จังหวะคิดว่าได้แน่ๆก็ไม่ได้นะไปแล้วขวาโล่งสวยเขาไม่ส่งนะ เข้ากลาง รอออกข้างนะไป เข้ากลาง ไปโอ้โหไม่ได้ อือหือ นาทีแปดสิบกว่าแล้ว โอ้ย จะชนะไหมเนาะ แรงแค่นี้เอง โอ้ตอนนี้แบบ รับจะพวดพวดหน่อยนะโอ้สวย เกือบโดนเมสซี่อือหือ นึกว่าจะเปิด ไปสิบสามแล้ว ขอก่อน มาเนย์มาร์พาไป วกกลับมาได้ไหม เราวกกลับครับผมโอ้ไปไม่ได้วกได้อยู่สวยไป ทดสามนาทีโอ้โห แทงไม่ได้อะไรเลยติดเราเอาสวยนะได้อยู่นะ ส่ง รอให้เมสซี่ได้บอลวกวกโอ้โหติด อือ เสมอหนึ่งต่อหนึ่งนะ โอ้โหเมสซี่ถ้าตะกี้วกไปได้มีโอกาสอยู่นะแต่ ไปไม่ได้นะเขา รับได้เลย โดนบังก่อนโอ้เสียดาย หนึ่งประตูต่อหนึ่งเกือบไปนะอย่างน้อยก็ดีไม่แพ้นะ แต่ก็จริงๆมันควรจะชนะ <laughs> กว่าจะได้ขึ้น ดี สาม ขนาด ดี สาม ยังขึ้นยากโอ้เขาก็อยู่อดีต ดี สอง ไม่เป็นไรนะ ไปไปกันต่อไม่รู้จะ ได้ขึ้นตอนไหนสักทีแทน ดี หนึ่ง